轰烈烈塑造，别被时间混淆。
พูดแบบนี้ออกมาต่อหน้าข้าคิ้วเชยยิ้มได้ ข้ารู้สึกชื่นชมในตัวเจ้าอยู่บ้างจริงๆนะ แต่ในเมื่อเจ้าตั้งใจร้องขอความตาย ข้าก็จะช่วยสงเคราะห์ให้เจ้า จ้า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 โอ้ยมันเฉยเว้ยเป็นไง
โดนแต่นิ่ง
โดนแล้วยังเฉยเหรอ ไม่จำเป็นต้องกัดฟันประคองไว้หรอก ถ้าจะล้มก็ล้มได้นะไม่ว่ากัน
<laughs> ยงยี อาจารย์ ถ้าเท่าผู้นี้วรยุทธ์พื้นๆทั่วไป
โอ้โหมันเหน็บ
ไม่ตีข้าให้ล้มก็ช่างมันแล้วนะพอตีข้าไปหนึ่งทีกลับเผยถึงเบื้องลึกภายใน
เจ็บแสบ
แต่ก็ล้วนเป็นแค่พวกท่าดีทีเหลวเท่านั้น
ข้าก็ว่าอยู่ ข้ายังหลงคิดจริงๆว่าท่านเป็นวีรชนผู้อาวุโสอะไรซะอีก คิดไม่ถึงเลยนะ ก็แค่พวกเสเพลในยุทธภพ
ข้าเห็นว่าเขาเป็นวีรชนหนุ่มสาวคนหนึ่ง จู่ๆเกิดนึกเห็นใจคนประสบเคราะห์ร้ายจึงเรียกพลังยุทธเก็บกลับคืนไปก้าวสู่ในทันทีหาไม่แล้วต่อให้ไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บสาหัส ดูแลตัวเองด้วยนะข้าไปก่อนละเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ท่านก็รับฝ่ามือข้าไปซะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่ข้าจะมาขอคำชี้แนะเลยนะโอ้ยไม่ต้องช่วย
บวยเถี่ยวห่วง ห่างหายไปนานสบายดีนะ
สบายดีอะไรกันล่ะ ข้าตาบอดทั้งสองข้าง ศิษย์พี่เฮียงห่วงเจ้าก็ปล่อยให้คนสังหาร คงสมใจเจ้าแล้วสินะ
ประมุขเล็กเป็นศิษย์ของท่านพ่อจริงๆด้วย
โอ้ยเจ็บ
คนที่สังหารศิษย์พี่ตั้งคือใครเจ้าแก้แค้นหรือยัง
ข้ากำลังตามหาพวกเขาไปทั่วทุกที่
ดี ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าช่วยเจ้าตามหาฆาตกรให้พบก่อนรอเจ้าชำระแค้นนี้แก่สำนักแล้วค่อยไปคิดบัญชีเก่าระหว่างเจ้ากับข้า
แย่แล้ว
เจ็ดประหลาดกังหนำ
เฮ้ยเอาเลย เฮ้ย
โอ้ย
ระวังกรงเล็บของนางมีพิษ
โอ้ย